สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูเค้กกล้วยหอมนะคะ เคยทำไปแล้วสูตรที่ใช้น้ำมันเนาะ วันนี้จะทำเป็นสูตรเนยค่ะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เรานำกล้วยหอมสุกงอมเลยค่ะ 200 กรัมนะคะ มาบดให้ละเอียดค่ะ เพื่อนๆจะใส่เครื่องปั่นก็ได้นะคะ ค่ะ ก็บดให้เขาได้เนื้อประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราเติมน้ำมะนาวลงไป 1 ช้อนชาค่ะ แล้วคนให้เข้ากันพักเอาไว้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราใช้ไข่ไก่เบอร์2นะคะ 3 ฟองค่ะ ใส่ลงในชามผสมค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย 170 กรัมค่ะ ค่ะ แล้วก็ตีด้วยความเร็วสูงนะคะ ประมาณ 8 นาทีค่ะ ให้เขาขึ้นฟูเลยค่ะ เราตีไปเรื่อยๆเนี่ย ไข่เขาจะเริ่มขึ้นฟู แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีนวลขึ้นนะคะ ตามในคลิปเลยค่ะ ค่ะ เมื่อตีขึ้นฟูได้ที่แล้วนะคะ มาดูในส่วนของของแห้งค่ะ เราใช้แป้งเค้ก 200 กรัม ผสมกับผงฟู 1 ช้อนชาครึ่งค่ะ แล้วก็เบกกิ้งโซดาอีก 1 ช้อนชาค่ะ ค่ะ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นเราก็ร่อนของแห้งลงในชามผสมเลยค่ะ ค่ะ เราร่อนเพื่อให้แป้งเขาฟูเบามากขึ้นนะคะ แล้วก็ร่อนเอาสิ่งสกปรกออกด้วยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ตะกร้อนะคะ ค่อยๆเคี่ยเขานิดนึงค่ะ ให้แป้งเขาจมลงไปเวลาตีจะได้ไม่ฟุ้งกระจายเกินไปนะคะ เราก็ตีด้วยความเร็วต่ำค่ะ ให้เขาเข้ากันค่ะ ค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ทยอยใส่เนยละลายค่ะ 180 กรัมลงไปค่ะ อันนี้ทยอยใส่สลับกับการตีให้เข้ากันนะคะ เนย อันนี้เป็นเนยสดนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นรสจืดหรือรสเค็มก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครใช้รสเค็มเนี่ย ก็ลดปริมาณเกลือลงนะคะ ค่ะ เราก็ใส่จนหมดเลยค่ะ แล้วก็ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ สำหรับเค้กกล้วยหอมสูตรนี้นะคะ ส่วนผสมเขาจะค่อนข้างหนืดนิดนึงนะคะ เพื่อนๆไม่เป็นไรนะคะ เวลาที่อบออกมาเนี่ยเขาก็จะฟูนุ่มอร่อยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ตีผสมส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่กล้วยหอมบดลงไปค่ะ แล้วก็ค่อยๆตะล่อมให้เข้ากันค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไป 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ตะล่อมคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะเตรียมอบนะคะ เราจะใช้พิมพ์ 3 ปอนด์นะคะ วันนี้กรุกระดาษไขให้เรียบร้อยค่ะ เราก็เทตัว batter ของเรานะคะ ใส่ลงไปในพิมพ์เลยค่ะจริงๆแล้วสูตรนี้เนี่ยสามารถใส่พิมพ์1 ปอนด์ได้ 3 พิมพ์นะคะ แล้วก็ส่วนผสมค่อนข้างจะหนืดค่ะ เนื้อเค้กค่อนข้างจะสูงด้วย ดังนั้นเนี่ยระยะเวลาในการอบเนี่ยจะต้องใช้เวลานานนิดนึงนะคะ อันนี้เพื่อนๆสามารถโรยด้วยอัลมอนด์ก็ได้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเรานำไปอบ 150 องศาเซลเซียสประมาณ 50-60 นาทีแล้วแต่เตานะคะ ค่ะ อันนี้แอบโรยอัลมอนด์สไลด์ลงไปค่ะ อันนี้อบเสร็จแล้วก็จะได้เนื้อเค้กประมาณนี้เลยค่ะ
มาเอาจานเองมาเอาช้อนเองเอาแก้วน้ำเองไปหาโต๊ะนั่งเอง
ค่ะ เดี๋ยวเรามาฉีกดูเนื้อด้านในกันค่ะ นี่เอ๋เหลือ batter ไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็มาใส่เป็นถ้วยคัพเค้กแบบนี้เนาะค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เนื้อเค้กจะฟูนุ่มมากๆ หอมกล้วยหอมแล้วก็หอมเนยด้วย รสชาติก็จะไม่หวานมากค่ะค่ะ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ เคยทำคลิปแบบสูตรน้ำมันไปให้ดูแล้ว วันนี้มาทำคลิปเป็นสูตรใช้เนยละลายนะคะ ก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ ทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai นะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ